เส้นแล้ว <laughs> ไป ครบสองรอบ นะครับผม ก็เดี๋ยว จะปั่นรอบที่สาม เอาไป แตก <laughs> แตกแล้วแตกอีก เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณครับ อ๋อ นี่ครับ พี่พี่ที่นี่ใจดีครับ คอยบอกให้ด้วย
โอ้ยหัวลากมันนิ่งเกินอ่ะแม่งมาห้าห้าหกสิบห้าห้าหกสิบอ่ะ
ใช่พี่ผม
โอ้ย
แตกไม่ไหว
จริงๆโอ้ย
สุดยอด
มันมันนิ่งมันนิ่งโคตร
ครับ
มีตัวกระแทกเลยนะ
ครับ
ไส้เน่าเลย
โอ้โห เดี๋ยวพี่
แม่งตามแม่งลำบากเลย
ไม่สบายผมเลยไม่เล่นเลย
ฮะ
ไม่สบาย
เออ
อ๋อ
โอ้ยเหนื่อยเลย
ไปพี่โห
ฮะ
หัวหินไม่ได้ขับปั่นแค่หกสิบโล
โอ้ สามคนมาทำเกมต้องเหนื่อยเลย
โอ้ย นี่แหละ
แม่ง แล้วผ่านกันขึ้นมากันล่างมากันดึงติงงังที่หายเลย
โอ้
พี่ตะวันพวกหายเลยนะ
โคตรโหด
เดี๋ยวทำเกมมาล่างสามคนอ่ะ
ใช่พี่
ผ่านไม่อยู่เหี้ยดอกท้ายแม่งเกิด
ลาก
แม่งเกิดขึ้นแล้วไม่มีใครเชื่อมช่วยเชื่อมทีเลย
ลากกันเดือดมาก
แม่งต้องมีคนช่วยเชื่อมอีกสักคนสองคนนะ
อ้าว
ใส่แม่จับเดียวเลยเลย
นี่ครับก็เป็นรอบสามมาคูดาวแล้ว เดี๋ยวมาดู หน้าพี่ๆเขากันนะครับ <laughs> จอมเป็นไงครับ วันนี้ลากกันเดือดมาก นะครับดูหน้าเลยครับผม
เต้
นี่เขามาคอยโบกรถครับ สุดยอดมาก
เราติดตามแกอยู่นะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
เออเอฟเอไว้
เป็นไงครับพี่
ไปแต่ว่านี่ต้องจะลุกว่ะ ให้ช่วยกูเลย
โอ้ยผมแตกตั้งแต่ตอนไหนแล้วไรแล้วพี่ เห็นไหมน้าชายเนี่ยโอ้น้าชายโคตรฟิตอ่ะ เป็นไงพี่ เป็นไงน้าชาย โอ้โหยอด เลยพี่โอ๊ตโอ้โห นี่ครับ ตะวันครับ ดูพี่ๆข้างหน้ากัน ครับ ไงครับผม ยิ้มให้กล้องเลยครับ เหนื่อย นี่ครับผม เป็นไงพี่อัน โอ้โหบอกไม่ฟิต
เรื่อย
โอ้โห โอ้โห ไม่รอน้องนุ่งเลย ครับโลพี่จงครับ โอ้โหยอด จงลงหัวหินนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยว ผมก็ไปขอเกาะท้ายหน่อยงานหัวหิน เป็นไงครับเซฟ นี่ ยิ้มมีเสน่ห์ ไม่มีอาการเหนื่อยเลย สิบเหรอ โอ้ยครับ เดี๋ยวมาดูหัวลากครับ หัวลากโอ้นี่ครับต้นตอห้าสิบบวกโอ้โหโคตรเหนื่อย นี่ครับสาเหตุครับ
เพิ่มความเข้มข้นครับ
โอ้โห โยรู้ใจครับผม โอ้ย เล่นแล้ววันนี้ แย่เลยว่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผม ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวต้องคูดาวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยตากล้องตายหา
ยอด
โอ้โห ตากล้องหายใจไม่ออกแล้ว ครับพี่ เดี๋ยวผมแวบ